การเรียนรู้ที่จะฟังอย่างมีพลังและการใช้ความเงียบให้เกิดประโยชน์ เป็นหนึ่งในกุญแจสำคัญที่ช่วยให้คนที่พูดน้อยประสบความสำเร็จ ในชีวิตต่อและการทำงานคนที่พูดน้อยมักจะมีคุณสมบัติพิเศษ ในการฟังอย่างตั้งใจ และมักจะเข้าใจสิ่งที่เกิดขึ้นรอบตัวได้อย่างลึกซึ้ง เพราะการฟังทำให้พวกเขาได้รับข้อมูลที่สำคัญโดยไม่ต้องพูดมากการฟังอย่างมีพลัง นั้นไม่ใช่แค่การรับรู้คำพูดจากผู้อื่น แต่เป็นการฟังด้วยใจที่เปิดกว้าง และพร้อมที่จะเข้าใจทั้งคำพูดและความหมายที่ซ่อนอยู่ เมื่อเราฟังอย่างตั้งใจเราจะสามารถจับประเด็นสำคัญได้เร็วขึ้น เพราะการฟังอย่างมีสติช่วยให้เราไม่หลงไปกับคำพูดที่ไม่จำเป็นหรือสิ่งที่อาจทำให้เราสับสนการฟังทำให้เราเข้าใจทั้งความรู้สึก และเหตุผลที่อยู่เบื้องหลังคำพูดของคนอื่น การจับประเด็นสำคัญจากการฟังนั้นหมายถึงการสามารถแยกแยะสิ่งที่สำคัญจากสิ่งที่ไม่สำคัญและใช้ข้อมูลเหล่านั้นในการตัดสินใจอย่างมีประสิทธิภาพ ในบางสถานการณ์คนที่พูดน้อยมักจะมีความสามารถในการใช้ความเงียบ ให้เป็นประโยชน์ความเงียบ ไม่ใช่แค่การไม่พูดแต่เป็นการให้เวลาแก่ตัวเองและผู้อื่น ในการคิดหรือสะท้อนความคิดการใช้ความเงียบอย่างชาญฉลาดช่วยให้เราไม่เร่งรีบในการตอบสนองต่อสิ่งที่เกิดขึ้น ซึ่งในบางครั้งการพูดมากเกินไปอาจทำให้เราสูญเสียโอกาสในการคิดอย่างรอบคอบหรือพลาดโอกาสในการเรียนรู้จากผู้อื่น การใช้ความเงียบในสถานการณ์ที่ตึงเครียด หรือการเจรจาต่อรอง เป็นเทคนิคที่สามารถใช้ได้ผลดีการไม่รีบพูดในช่วงที่คนอื่นกำลังพูดหรืออธิบายสิ่งต่างๆ ช่วยให้เรามีเวลามากขึ้นในการคิดและประเมินข้อมูลต่างๆ อย่างรอบคอบเมื่อเราไม่พูดมากเราจะได้ยินทุกคำที่ผู้อื่นพูดและสามารถวิเคราะห์สิ่งที่เกิดขึ้นได้อย่างมีประสิทธิภาพ ซึ่งอาจนำไปสู่การตัดสินใจที่ดีขึ้น คนที่พูดน้อยและใช้ความเงียบอย่างมีประโยชน์มักจะเป็นผู้ที่สามารถปรับตัวได้ดีในทุกสถานการณ์เพราะพวกเขามัก จะใช้เวลาในการฟังและสังเกตสิ่งที่เกิดขึ้นรอบตัว ซึ่งทำให้พวกเขามีความเข้าใจในสิ่งต่างๆมากขึ้น การมีความเข้าใจที่ดีนั้น เป็นพื้นฐานสำคัญในการประสบความสำเร็จในทุกด้านเพราะมันช่วยให้เราตัดสินใจในเรื่องต่างๆได้อย่างรอบคอบและมีความเหมาะสม การฟังอย่างมีพลังยังสามารถทำให้เราสร้างความสัมพันธ์ที่ดีและมีความเข้าใจที่ลึกซึ้งกับคนอื่น เมื่อเราฟังคนอื่นอย่างตั้งใจพวกเขาจะรู้สึกว่า เราคำนึงถึงความคิดและความรู้สึกของพวกเขาสิ่งนี้จะทำให้คนรอบข้างรู้สึกเคารพและยอมรับเราการฟังด้วยใจที่เปิดกว้างยังช่วยให้เราสามารถเรียนรู้สิ่งใหม่ๆจากคนอื่น และขยายมุมมองในการคิดและมองโลกของเรา ในขณะเดียวกันการฟังอย่างมีพลังยังช่วยให้เราเข้าใจตัวเองได้ดีขึ้น การฟังไม่ใช่แค่การรับฟังจากผู้อื่น เท่านั้นแต่ยังเป็นการฟังความรู้สึก และความคิดของตัวเองผ่านการรับรู้สิ่งที่เกิดขึ้นรอบตัว เมื่อเราฟังสิ่งที่เกิดขึ้นในสถานการณ์ต่างๆ เราจะสามารถเรียนรู้เกี่ยวกับความคิดและความรู้สึกของตัวเอง และปรับตัวให้เหมาะสมกับสถานการณ์นั้นๆ การจับประเด็นสำคัญจากการฟังยังช่วยให้เราสามารถลดความผิดพลาดในการตัดสินใจได้ เพราะการฟังทำให้เราเข้าใจปัญหาหรือสถานการณ์ได้ชัดเจนขึ้น เมื่อเราฟังอย่างมีสติเราจะไม่พลาดข้อมูลที่สำคัญ หรือสัญญาณที่อาจบ่งชี้ถึงสิ่งที่เราควรใส่ใจการฟังที่ดีจะช่วยให้เราเข้าใจทั้งปัญหาหรือข้อดีของสถานการณ์และสามารถเลือกวิธีการที่เหมาะสมในการดำเนินการ การใช้ความเงียบให้เป็นประโยชน์ยังหมายถึงการรู้ว่าเมื่อไรควรหยุดพูด และให้เวลาแก่ตัวเอง และคนอื่น ในการคิดทักษะในการใช้ความเงียบอย่างมีประสิทธิภาพ ช่วยให้เราไม่พูดโดยไม่คิดและไม่ปล่อยให้คำพูดของเรากลายเป็นอุปสรรคในการสื่อสาร หรือทำให้เกิดความเข้าใจผิด การใช้ความเงียบในการสื่อสารทำให้เรามีเวลาในการพิจารณาทุกคำพูดอย่างระมัดระวังซึ่งจะช่วยให้การสื่อสารของเราแม่นยำและมีคุณค่ามากยิ่งขึ้น คนที่พูดน้อยและใช้ความเงียบอย่างมีประโยชน์มักจะมีความสามารถในการควบคุมอารมณ์ได้ดี เพราะความเงียบเป็นเครื่องมือในการสงบจิตใจ และจัดการกับความเครียดเมื่อเราเลือกที่จะเงียบและฟังสิ่งที่เกิดขึ้นรอบตัวเราจะสามารถปรับอารมณ์ของเราให้คงที่และไม่ตกอยู่ในความตึงเครียดจากสถานการณ์ต่างๆ การใช้ความเงียบเป็นเครื่องมือในการควบคุมอารมณ์สามารถช่วยให้เราตัดสินใจได้ดีขึ้น และไม่ทำสิ่งที่อาจทำให้เสียโอกาสในภายหลัง ในแง่ของการทำงานหรือการสร้างธุรกิจความสามารถในการฟังอย่างมีพลัง และการใช้ความเงียบอย่างมีประโยชน์ ยังสามารถช่วยให้เราบรรลุเป้าหมายได้ดียิ่งขึ้น การฟังทำให้เราสามารถเรียนรู้จากประสบการณ์ของคนอื่น หรือรับข้อมูลใหม่ๆ ที่มีค่ามากมาย ในทุกสถานการณ์เมื่อเราฟัง และใช้เวลาในการพิจารณาเราจะสามารถหาทางเลือกที่ดีที่สุดและตัดสินใจในวิธีที่เหมาะสมที่สุด การฟังที่ดีและการใช้ความเงียบให้เป็นประโยชน์ ไม่เพียงแค่ช่วยให้เราสามารถรับข้อมูลที่สำคัญจากผู้อื่น แต่ยังช่วยให้เราสามารถพัฒนาทักษะการคิดวิเคราะห์ และตัดสินใจได้ดีขึ้น การฝึกฟัง และใช้ความเงียบในทุกๆสถานการณ์จะช่วยให้เราเติบโตในทุกด้าน ทั้งในเรื่องการทำงานความสัมพันธ์ และการพัฒนาตัวเอง เมื่อเราฝึกฝนการฟังอย่างมีพลัง และใช้ความเงียบให้เกิดประโยชน์ เราจะพบว่ามันสามารถพลิกชีวิตเราให้ดีขึ้นได้อย่างไม่คาดคิดไม่ว่าจะในแง่ของการเรียนรู้การสร้างความสัมพันธ์ หรือการตัดสินใจในชีวิตประจำวันการฟังอย่างมีสติ และการใช้ความเงียบจะทำให้เราสามารถมองเห็นโลกในมุมที่แตกต่างออกไปและทำให้เราเป็นคนที่สามารถแก้ปัญหาได้ดีขึ้นในทุกสถานการณ์ การฟังอย่างมีพลังและการใช้ความเงียบในชีวิตประจำวัน ยังช่วยให้เราสามารถลดความขัดแย้ง และสร้างสภาพแวดล้อมที่สงบ และยั่งยืนได้ดีขึ้น การที่เราเลือกที่จะฟังก่อนพูดในขณะที่คนอื่นกำลังอธิบายความคิดหรือความรู้สึกจะช่วยให้เราไม่ตอบสนองด้วยอารมณ์หรือรีบตัดสินสิ่งที่พูดการฟังอย่างลึกซึ้งช่วยให้เราสามารถเข้าใจทั้งสาเหตุ และผลกระทบของเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นได้ดียิ่งขึ้น ซึ่งในบางครั้งการรอให้การสนทนาจบลงก่อนที่จะพูดจะทำให้เรามีโอกาสคิดทบทวน และหลีกเลี่ยงคำพูดที่อาจทำให้เกิดความเข้าใจผิด หรือความขัดแย้งได้ ในหลายๆ สถานการณ์ความเงียบยังเป็นเครื่องมือที่มีพลังในการสร้างความเชื่อมั่น และความเคารพจากผู้อื่น เมื่อเรารู้จักที่จะเงียบและให้เวลาแก่ตัวเอง และคนอื่นในการพูดหรือคิดเราจะเห็นว่าผู้คนรอบข้างมัก จะให้ความสำคัญและเคารพความคิดเห็นของเรา เพราะเราสื่อสารด้วยการฟังอย่างตั้งใจ และไม่ตอบโต้ในทันทีการใช้ความเงียบทำให้เราเป็นผู้ฟังที่ดีและช่วย สร้างบรรยากาศที่เอื้อต่อการแลกเปลี่ยนความคิดเห็นที่มีคุณค่า การใช้ความเงียบยังมีบทบาทสำคัญในการสร้างความตระหนักรู้เกี่ยวกับตัวเอง เมื่อเรามีความสามารถในการเงียบและฟังอย่างจริงจังเราจะสามารถสัมผัสถึงความรู้สึก และความคิดที่ซ่อนอยู่ภายในตัวเองได้ชัดเจนขึ้นในบางครั้งการฟังเสียงในใจของตัวเองในช่วงที่เงียบสงบจะช่วยให้เรามีความเข้าใจเกี่ยวกับสิ่งที่เราต้องการและสิ่งที่สำคัญในชีวิตมากขึ้น ความสามารถในการสังเกตความรู้สึกของตัวเองผ่านการใช้ความเงียบจะช่วยให้เราตัดสินใจได้อย่างมั่นใจ และเป็นไปตามความต้องการที่แท้จริงของตัวเรา คนที่พูดน้อยและใช้ความเงียบอย่างมีประโยชน์มักจะมีทักษะในการจัดการกับความเครียดได้ดีขึ้น เมื่อเรามีความสามารถในการเงียบและฟังเราจะสามารถสงบจิตใจ และระงับความเครียด ในสถานการณ์ที่ท้าทาย การให้เวลาตัวเองได้หยุดคิด หรือหายใจในช่วงที่มีความเครียดช่วยให้เราสามารถรับมือกับความท้าทายได้อย่างมีสติ และคุมสถานการณ์ได้ดียิ่งขึ้น การใช้ความเงียบในการระงับอารมณ์ทำให้เรามีการตอบสนองที่มีประสิทธิภาพ และไม่ทำให้สถานการณ์ยิ่งแย่ลงไป ในแง่ของการเป็นผู้นำการฟังอย่างมีพลัง และการใช้ความเงียบในช่วงเวลาที่สำคัญ ช่วยให้ผู้นำสามารถตัดสินใจอย่างรอบคอบ และมีประสิทธิภาพพอการที่ผู้นำฟังความคิดเห็นของทีมงานอย่างตั้งใจ และไม่รีบตัดสินใจทันทีจะช่วยให้เขาสามารถรวบรวมข้อมูลจากหลาย ๆ มุมมอง และใช้มันในการตัดสินใจที่ดีที่สุดการฟังที่ดีในฐานะผู้นำยังช่วยเสริมสร้าง ความไว้วางใจและความเคารพจากทีมงาน เพราะสมาชิกในทีมจะรู้สึกว่าเสียงของพวกเขามีความสำคัญ และได้รับการพิจารณาอย่างจริงจัง การใช้ความเงียบยังช่วยในการสร้างพื้นที่สำหรับการคิดสร้างสรรค์ และการแก้ปัญหาอย่างมีประสิทธิภาพ ในที่ทำงานในบางครั้งการหยุดพูด และให้เวลาในการคิดหรือสะท้อนความคิดช่วยให้เรามองเห็นทางเลือกใหม่ ๆ หรือวิธีการที่ดีกว่าในการแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้น การใช้ความเงียบในระหว่างการประชุม หรือการคิดเกี่ยวกับโครงการใหม่ ๆ สามารถเปิดโอกาสให้ความคิดใหม่ๆถูกนำเสนอ และทำให้เกิดความคิดสร้างสรรค์ที่เราอาจไม่เคยพิจารณามาก่อน การฟังและการใช้ความเงียบยังส่งผลดีต่อการสร้างความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งและยั่งยืนไม่ว่าจะเป็นความสัมพันธ์ส่วนตัวหรือทางธุรกิจการฟังเป็นสิ่งที่ช่วยให้เราเข้าใจถึงความรู้สึก และความต้องการของผู้อื่น โดยเฉพาะในช่วงที่คนอื่นต้องการพูดหรือระบายความรู้สึกหากเราฟังอย่างตั้งใจ และไม่รีบร้อนที่จะตอบกลับหรือให้คำแนะนำจะทำให้คนรอบข้างรู้สึกได้รับการยอมรับและเข้าใจ ซึ่งเป็นพื้นฐานที่ดีในการสร้างความสัมพันธ์ที่แข็งแรงและยั่งยืน การฝึกฝนการฟังอย่างมีพลังและการใช้ความเงียบให้เกิดประโยชน์ ไม่ได้เกิดขึ้นในชั่วข้ามคืน แต่มันเป็นกระบวนการที่ต้องใช้เวลาและความพยายามอย่างต่อเนื่อง แต่เมื่อเราสามารถฝึกฝนได้อย่างสม่ำเสมอเราจะพบว่าความสามารถในการฟังและการใช้ความเงียบจะนำไปสู่ความสำเร็จ ในหลาย ๆ ด้านขององค์ชีวิตไม่ว่าจะเป็นการทำงานการสร้างความสัมพันธ์ หรือการพัฒนาตัวเองการฟังอย่างมีสติ และใช้ความเงียบให้เกิดประโยชน์ จะช่วยให้เราสามารถเรียนรู้สิ่งใหม่ ๆ และเข้าใจโลกและผู้อื่นได้ดีขึ้น การฝึกฝนการฟังอย่างมีพลังและการใช้ความเงียบในทุกๆวัน ยังช่วยเพิ่มทักษะในการจัดการกับความขัดแย้งได้ดีขึ้น การที่เราไม่รีบร้อนในการตอบสนองหรือไม่ตอบกลับอย่างอารมณ์ร้อนทำให้เราสามารถคิดทบทวนสถานการณ์ได้อย่างรอบคอบการใช้ความเงียบช่วยให้เราได้หยุดคิดก่อนที่จะพูดออกไปซึ่งจะช่วยลดความเสี่ยงที่จะพูดสิ่งที่อาจทำให้สถานการณ์เลวร้ายลงไปอีก และเปิดโอกาสให้เราเห็นมุมมองที่หลากหลายในการแก้ไขปัญหา ในทางกลับกันการฟังอย่างมีพลังทำให้เราสามารถจับสัญญาณที่ซ่อนอยู่ในคำพูดของคนอื่น ได้การฟังไม่เพียงแค่การรับฟังคำพูดแต่ยังต้องสังเกตภาษากายและน้ำเสียง ซึ่งสามารถบ่งบอกถึงอารมณ์ที่แท้จริงของผู้พูดได้ความสามารถในการจับประเด็นเหล่านี้ จากการฟังจะช่วยให้เราเข้าใจลึกซึ้งถึงสถานการณ์หรือปัญหาที่เกิดขึ้น และทำให้เราเลือกทางแก้ไขที่มีประสิทธิภาพมากขึ้น การใช้ความเงียบในช่วงเวลาที่ต้องการตัดสินใจใหญ่ๆ ยังช่วยให้เรามีเวลาในการประเมินตัวเลือกต่างๆ อย่างรอบคอบการตัดสินใจที่ดีไม่ได้มาจากการรีบเร่ง หรือการพูดอย่างอารมณ์แต่เกิดจากการคิดและวิเคราะห์ข้อมูลอย่างมีสติการใช้ความเงียบช่วยให้เรารวบรวมข้อมูลที่เรามีและสามารถตัดสินใจได้ด้วยเหตุผลที่ชัดเจนกว่าเมื่อเราหยุดพูดและมองสถานการณ์จากหลายมุมเราจะสามารถเห็นภาพรวมที่อาจจะหลุดลอยไปในขณะที่เราพูดมากเกินไป ในการสื่อสารระหว่างบุคคลการฟังยังสามารถช่วยสร้างความรู้สึกของความเข้าใจที่ลึกซึ้งความเข้าใจในสิ่งที่ไม่พูดออกมาการที่เราให้พื้นที่ให้คนอื่นได้พูดอย่างเต็มที่ทำให้พวกเขารู้สึกว่าความคิดและความรู้สึกของพวกเขามีความหมายสิ่งนี้ช่วยสร้างความสัมพันธ์ที่เปิดกว้างและมีความสุขเพราะทั้งสองฝ่ายสามารถสื่อสารกันอย่างตรงไปตรงมาโดยไม่รู้สึกว่าถูกตัดสินหรือถูกขัดจังหวะการให้เวลาผู้อื่นในการพูดทำให้การสื่อสารของเราเต็มไปด้วยความเคารพและความเข้าใจ นอกจากนี้การฟังยังสามารถช่วยให้เราเรียนรู้ได้อย่างต่อเนื่อง เมื่อเราฟังผู้คนมากขึ้นเราจะได้เรียนรู้ทักษะและแนวคิดใหม่ๆ จากประสบการณ์ของผู้อื่นสิ่งนี้ทำให้เราสามารถเติบโตและพัฒนาตัวเองได้อย่างต่อเนื่องการฟังไม่เพียงแค่ทำให้เราเข้าใจผู้อื่นแต่ยังเป็นการเปิดโอกาสให้เราได้เรียนรู้จากทุกๆสถานการณ์และทุกๆคนที่เราพบเจอการเรียนรู้จากผู้อื่นและจากการฟังมุมมองใหม่ๆเป็นวิธีหนึ่งในการพัฒนาความคิดและทักษะของเราให้ดียิ่งขึ้น การฝึกการฟังอย่างมีพลังและการใช้ความเงียบให้เกิดประโยชน์ยังมีผลดีต่อการพัฒนาความเป็นผู้นำการเป็นผู้นำที่ดีไม่ได้หมายความว่าต้องพูดมากแต่ต้องรู้จักฟังและเข้าใจสิ่งที่คนอื่นพูดโดยเฉพาะในช่วงเวลาที่ท้าทายหรือเมื่อทีมงานมีข้อกังวลต่างๆการฟังให้ความสำคัญกับความคิดเห็นและความรู้สึกของผู้อื่นจะช่วยสร้างความไว้วางใจในทีมและเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงานร่วมกันผู้นำที่ฟังอย่างตั้งใจจะสามารถแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นได้อย่างมีประสิทธิภาพและสามารถสร้างแรงบันดาลใจให้กับทีมได้ดียิ่งขึ้น การใช้ความเงียบยังช่วยให้เราควบคุมสถานการณ์ที่ไม่คาดคิดได้ดีขึ้น เมื่อเราเงียบและไม่รีบตอบสนองเราจะมีเวลาคิด และประเมินสถานการณ์อย่างรอบคอบเราสามารถตัดสินใจได้อย่างมีสติ และไม่ตกอยู่ในภาวะที่คับขัน การใช้ความเงียบในช่วงเวลาที่ตึงเครียด ช่วยให้เราไม่เสียสมาธิและสามารถควบคุมตัวเองได้ดีกว่าทำให้เรามีความสามารถในการรับมือ กับความท้าทายต่างๆ ได้ดียิ่งขึ้น การฟังและการใช้ความเงียบยังมีผลต่อการพัฒนาความสัมพันธ์ ระยะยาวเมื่อเราสามารถฟังผู้อื่น อย่างมีสติและไม่รีบร้อน เราจะสามารถเข้าใจสิ่งที่พวกเขาต้องการหรือรู้สึกได้ดียิ่งขึ้นความสามารถในการฟังจะช่วยให้เราเชื่อมโยงกับผู้อื่นได้มากขึ้น ทำให้เราเป็นที่ยอมรับ และได้รับการเคารพจากคนรอบข้างการฟังและการใช้ความเงียบในความสัมพันธ์จะช่วยสร้าง ความมั่นคงและความเชื่อถือ ซึ่งเป็นพื้นฐานที่สำคัญในการสร้างความสัมพันธ์ที่ยั่งยืนและเต็มไปด้วยความสุข การฟังอย่างมีพลังและการใช้ความเงียบในทุกสถานการณ์ ช่วยให้เราสามารถเติบโตและพัฒนาทุกๆด้านของชีวิตจากการทำงานความสัมพันธ์ การเป็นผู้นำ และการพัฒนาตัวเองเมื่อเราสามารถฝึกฝนทักษะการฟัง และใช้ความเงียบอย่างมีประสิทธิภาพ เราจะพบว่ามันช่วยเสริมสร้างความสำเร็จในทุกๆด้าน และเปิดโอกาสให้เราสามารถเรียนรู้และเติบโตอย่างต่อเนื่อง สรุปการฟังงออย่างงอมีพลัง และการใช้ความเงียบเป็นเครื่องงมสำคัญ ที่ช่วยยอให้คอนอที่พูดน้อยยอประสบความสำเร็จจะในชีวิตและการทำงานการฟังงออย่างงอตั้งใจทำให้เราสามารถจับประเด็นสำคัญยอและเข้าใจผู้อื่น ได้ดีขึ้นนอ โดยไม่ต้ององค์พูดมากการฟังยังเช่าวอยอในการตัดสินใจอย่างมีสติ และทำให้เรารู้จักประเมินสถานการรอบอตัว ได้ดีขึ้นคอความเงียบเช่าวอยอให้เรามีเวลาในการคิดและปรับอารมณ์ลดความขัดแย้ง และเพิ่มความสัมพันธ์ ที่ดีระหว่างบุคคล การใช้ความเงียบอย่างช่วยให้เราเปิดโอกาสในการเรียนรู้จากคนอื่น และพัฒนาตัวเองอย่างต่อเนื่อง ทั้งในเรื่องการทำงาน ความเป็นผู้นำและการพัฒนาความสัมพันธ์ ส่วนตัวการฝึกฝนทักษะการฟัง และการใช้ความเงียบอย่างมีประสิทธิภาพ จะช่วยให้เราเติบโตและประสบความสำเร็จในชีวิตได้ดียิ่งขึ้น